สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี เริ่มแข่งขันเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเป็นมวยเวทใหญ่นะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรปิยะรานาวอเตอร์ไซด์ จะพบกับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพ ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เป็นทางฝั่งหัตถเทพสอสศิวัฒน์จะพบกับแสนเชิงสิทธิ์อาจารย์ปราโมท และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าจะพบกับโลสลอยรถสวยจ่าเจด ส่วนคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นทางฝั่งเมซัมพลังใหม่มวยไทยยิมจะพบกับอี้หลงน้อยทออ่างทองนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทย ฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อกสองให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรปิยะกันก่อนครับ เพชรปิยะรานาวอเตอร์ไซด์นักชกวัยสิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรมวยจากจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรปิยะนะครับมีชนะน็อกที่สี่สิงห์ปาล์มสีโอปอชีออมน้อยนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าแก่นเพชรสิงห์มณีชัยที่ราชดำเนิน และก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่สี่เจ้าซอมบี้มานพยิมครับ เมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับที่สนามมวยราชดำเนินช่วงหลังนี้ฟอร์มสดนะครับชนะมารวดส่วนคู่ชกวันนี้เป็นสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรมวยจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าสิงหราชนะครับมีชนะคะแนนเจ้าโมฮัมหมัดเลซ่าเพชรสมานมวยไทยครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเรซ่าสอบุญมีฤทธิ์ที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าดังสอนิยมทรัพย์ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เพชรปิยะเป็นมวยฟอร์มสดรายนี้เป็นมวยขวาเดินเตะเดินต่อยกล้าแรกกล้าชนบุกบูสู้ดีนะครับระยะหลังเพชรปิยะนี่ผลงานดีนะครับชนะมาตลอดรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่รานาวอเตอร์ไซด์ที่จังหวัดพัทลุง ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าสิงหราชรายนี้ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเตะต่อยไฟเตอร์บุกบูสู้ดีเขาในดูแข็งแกร่งรายนี้ขยันความพยายามใช้ได้แต่ว่าช่วงนี้ผลงานฟอร์มดูสะดุดสะดุดสิงหราชก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ไฟเตอร์ดุดันสายบู๊สายลุยด้วยกันทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรปิยะนะมวยกำลังขาขึ้นครับช่วงนี้ดีวันดีคืนเพชรปิยะแกประเภทนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับบทเบียดปะทะมากยกร่างกายและก็ฟอร์มชั่วโมงนี้ดูจะเข้าที่เข้าทางกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรปิยะรนาวอเตอร์ไซด์มองด้วยชนะเจ้าสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านหัตถเทพกันก่อนครับ หัตถเทพสอศศิวัฒน์นะครับหรือเจ้าหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านักชกวัยยี่สิบปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรมวยจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ผลงานฟอร์มหลังของหัตถเทพรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะน็อกที่สองฉลามขาวสิทธิ์ผู้กองฟอร์ดจากนั้นมาชนะน็อกที่สองชนแดนเล็กสีโอปอแล้วก็หลังสุดนี้ฟอร์มสดต่อเนื่องมาชนะน็อกที่หนึ่งก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจีรวัฒน์เมื่อเดือนตุลาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยสามไฟต์นี่สามน็อกเลยนะครับช่วงหลังนี่สดมากๆส่วนคู่ชกครับวันนี้เป็นแสนเชิงสิทธิ์อาจารย์ปราโมทนักชกวัยสิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับผลงานฟอร์มหลังของแสนเชิงนะครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าภูมิพยัคฆ์ปอเปาอิน จากนั้นมาชนะคะแนนยอดดอยแก้วสำริดที่อ้อมน้อยและก็หลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับที่ตะวันนาเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานก่อนหน้านี้ของแสนเชิงนี่ฟอร์มดีนะครับชนะมาตลอดพึ่งสะดุดในไฟหลังสุดนะครับคู่ที่สองของรายการครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่หัตถเทพหรือหยกเพชรเนี่ยเป็นมวยที่ครบเครื่องนะครับเป็นมวยที่บู๊สู้นอกได้ในดีหมัดอันตรายครับช่วงนี้ฟอร์มดีไร้พ่ายชนะมาตลอดแต่ว่าของเดิมๆเนี่ยเจ้า หัตถเทพหรือหยกเพชรเนี่ยต้นๆพอได้นะครับไปปลายมียุบมีย่นแต่พอมาอยู่กับสอศศิวัฒน์นี่โอ้โหดีขึ้นเยอะเลยนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอศศิวัฒน์ส่งช่วงทางด้านแสนเชิงครับรายนี้ก็เป็นมวยเชิงดีนะครับรูปร่างดีด้วยเก็บการบังโต้ดักเตะดักแทงนะครับช่วงชกนี่ดูจะได้เปรียบอาวุธมวยก็ดูครบเครื่องแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเป็นรองแสนเชิงโดนอัดโดนเบียดเยอะๆก็มีถอดใจเหมือนกันรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่นกยีนราชกระบังนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างแสนเชิงนี่จะดูได้ลอยกว่าได้เปรียบช่วงชกนะครับคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าหัตถเทพนะครับมวยฟอร์มสดนะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form ครับกำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้รายนี้เดินเตะเดินต่อยบุกบู๊สู้ดีมีโต้มีเถียงอาวุธแรงครับหัตถเทพแล้วเข่าในแกเหนียวแน่นด้วยเบียดไปเบียดมาโดนต่อโดนทีต่อทีนี่ดูจะดุดันกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านหัตถเทพสสศิวัฒน์มองด้วยชนะเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเหนือเพชรกันก่อนครับเหนือเพชรที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรมวยจากอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเหนือเพชรครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเพชรลำพูนหมวดตับลำปางนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบสามยกนะครับเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับสิงห์โดมทองนกยีนราชกระบังนะครับแล้วก็ครั้งหลังสุดนี้มาแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับเจ้าอายัดอาราบัตนะครับนักชกอิรักนะครับในรายการวาลุพินีเมื่อกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นโรสลอยรถสวยจ่าเจตครับหรือเจ้าไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนักชกวัยยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของโรสลอยครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรภูผาเอกปู่ยีนจากนั้นมาแพ้น็อกที่สองให้กับศิราเงินลานาวอเตอร์ไซด์แล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้น็อกที่สามให้กับเจ้ากิฟเพนสจารุวันครับที่สามราชดำเนินเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของเจ้าโรสลอยหรือไพโรจน์น้อยนี่ดูสะดุดสะดุดนะครับ คู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์คู่นี้ขวากับซ้ายมวยรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านเหนือเพชรนะครับรายนี้เก่าเกมฝีมือเชิงดีครับดักเตะดักต่อยศอกซ้ายหน้าแล้วก็อาวุธรับนี่ของอันตรายแกเยอะเลยครับเจ้าเหนือเพชรไม่ว่าจะเป็นลูกเตะก้านคอศอกซ้ายศอกขวานี่หวังผลได้ตลอดนะครับอาวุธมวยดีครับมีนอกมีในแต่ว่าเหนือเพชรเวลาโดนหนักโดนแรงก็มีย่อมีซึมเหมือนกันนะครับช่วงหลังนี่ไปเดินสายชกในรูปแบบสามยกนะครับไฟนี้กลับมาห้ายกอีกครั้งในรอบหลายเดือนพละกำลังเรี่ยวแรงเป็นยังไงต้องมาดูกันนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าโรสลอยหรือไพโรจน์น้อยและนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างดีครับสูงยาวครับแข้งซ้ายนี่มาดูหนักแรงนะครับแล้ววงในก็มีขวางแทงสู้ด้วยโรสลอยอาวุธมวยใช้ได้ครับรายนี้ซ้ายจัดจ้านพอตัว วงในมีเข่ายัดไส้จัดว่าเป็นทีเด็ดนะครับแต่ว่ารายนี้มาตรฐานไม่แน่ไม่นอนครับวันไหนมาดีสู้ดีมากแต่ถ้ามาแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างก็ดูจะรุ้นเหนื่อยเหมือนกันแฟนมวยก็ต้องดูตั๋วดูเสือประกอบนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอประสบโชคที่บุรีรัมย์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลครับดูโรสลอยหรือไพโรจน์น้อยจะดูได้เปรียบช่วงได้สูงได้รอยกว่านะครับ คู่เอกนำรายการครับประเภทเก่าๆด้วยกันทั้งคู่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งรุ่นพี่อย่างเหนือเพชรนะครับรายนี้ตั้งรับถอยทำเก็บกันโกโก้โตแม่นแม่นเหนือเพชรแกดักเสียบดักแทงครับอาวุธรับ ศอกงัดศอกฟันอันตรายมากๆเหนือเพชรนี่เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีนะครับแล้วก็มีวินาทีทองครับศอกของเหนือเพชรนี่ลุ้นเปิดแผลพี่เกมพิสาการได้ตลอดไฟนี้เก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่เบียดไปเบียดมาเองที่คาดทีจังหวะมวยมองดูว่าจะดูดีกว่านะครับเควกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเหนือเพชรที่เด็ดเก้าสิบเก้ามองด้วยชนะเจ้าโลสลอยรถสวยจัดเจ็ดนะครับ มาถึงคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าเมซัมกันก่อนครับเมซัมพลังใหม่มวยไทยยิมนะครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากประเทศอิหร่านนะครับผลงานฟอร์มหลังของเมซัมครับรายนี้มีชนะที่สองฟ้าประธานสิงห์อาชา แล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้นกที่สามให้กับวังทองบัวคำชำนาญครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังที่สนามมวยราชดำเนินก็จะหนักไปทางสกอร์ต่ำนะครับเจ้าเมซัมส่วนคู่ชกวันนี้เป็นอี้หลงน้อยทออ่างทองนะครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรมวยจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผลงานฟอร์มหลังของอี้หลงน้อยรายนี้ก็จะชกอยู่แถวเรือนจำจังหวัดอ่างทองนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้า ธุรชัยส่วนอาหารปีกไม้นะครับที่อ่างทองแล้วก็ครั้งหลังสุดนี้เข้ามาเมืองกรุงครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรยอดดอย เอช ที พี วังเจ้าเคนที่สนามราชดำเนินครับเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เมซัมนี่เป็นมวยเตะขวาเตะขวานะครับรายนี้อาวุธแรงทักษะนี่ดูใช้ได้ต้นๆนี่เมซัมอันตรายเลยนะครับหมัดขวาหมัดซ้ายนี่ออกได้ดีนะครับแต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่เนี่ยก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันเพราะว่ารายนี้เวลาโดนเบียดโดนเสียดสีอาการมวยดูแกว่งแกว่งนะครับเมซัมนี่ก็เก็บตัวอยู่ที่ เอฟ เอ Group ส่งช่วงทางด้านเจ้าอี้หลงน้อยรายนี้เป็นมวยขวาเตะต่อยกระไรก้าชนบุกบูสู้ดีอี้หลงน้อยนี่เป็นมวยที่ขยันความพยายามใช้ได้แต่ว่าจังหวะเดินทำนี่อี้หลงน้อยก็ต้องระวังนะครับยกกัดสูงๆถ้ามือตกกัดหล่นเนี่ยโดนเมซัมบวกส่วนหงายท้องได้เหมือนกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เรือนจำจังหวัดอ่างทองนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูเมซัมจะดูได้รอยและก็ได้เปรียบช่วงนะครับคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้ เมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมมองชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าเมซัมนะครับนักชกจากอิหร่านครับรายนี้เป็นมวยที่รำหักรำโค่นดีดูว่าเข้าก่อนได้รุ้นก่อนเมซัมรายนี้แกเตะขาต่อยหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องเจาะร่างสลับบนจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกออกเป็นชุดครับโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูจะหนักแรงกว่านะครับคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเมซัมพลังใหม่มวยไทยยิมดูว่าชนะเจ้าอี้หลงน้อยทออ่างทองนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งมวยฟอร์มสดอย่างเพชรปิยะรานาวอเตอร์ไซด์รายนี้เดินเตะเดินต่อยตุ๊บตับไปเรื่อยนอกได้ในแข็งแกร่งช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่กำลังร้อนแรงครับมองว่าชนะเจ้าสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพ ต่อด้วยคู่ที่สองครับออกชอบเป็นไปทางฝั่งทางด้านหัตเทพสอศศิวัฒน์นะครับโอ้โหช่วงหลังนี่นับน็อกมาตลอดนะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจมวยกำลังขาขึ้นครับช่วงนี้ดูว่าดีวันดีคืนมองว่าชนะเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมท และคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเหนือเพชรที่เด็ดเก้าสิบเก้าจังหวะมวยดีครับรายนี้ตั้งรับเก็บกันนะครับแล้วก็มีอาวุธรับศอกงัดศอกฟันอันตรายด้วยวันนี้มองว่าชนะเจ้าโรสรอยรถสวยจ่าเจ็ดหรือเจ้าไผ่โลดน้อยนะครับส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเมซัมพลังใหม่มวยไทยยิมเตะต่อยแรงครับรายนี้เตะขาเจาะยางและหมัดอันตรายนะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดฮุกหมัดตรงนี่หวังผลได้ตลอดมองว่าชนะเจ้าอี้หลงน้อยทออ่างทองนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ